โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์เกมมิ่งทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่แล้ว เค เจ KuJIN นั่นเอง วันนี้พี่ก็มากับกิจกรรมตู้ Diamond Royale ใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านของชุดพ่อมดนั่นเอง แต่ก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากน้องๆ ทุกคนกันกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปนะครับผม <laughs> นี่เราจะเป็นทางด้านของตู้ชุดพ่อมดแห่งความมืดนั่นเองนะครับ นี่จะประมาณนี้ครับผมเป็นธีมสีฟ้าหลีท่อหล่อเท่นะครับผมแยกได้ทั้งหมดก็สี่ชิ้นเหมือนเคยนะครับผมโอ้ยล่าสุดในตู้ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นทางด้านของชุดนักบอลนั่นเองแล้วก็อีกมากมายนะครับผมแต่พี่ก็มีแล้วนะพี่ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยที่พี่กดสุ่มไปแล้วพี่ลืมอัดคลิปเออเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปไปดูนะ นี่เดี๋ยวพี่ก็ได้มาแล้วนะ <laughs> พี่สุ่มสิบครั้งอ่ะเออนี่นะผมพี่ก็ได้มาแล้วนะผมทางด้านของชุดพ่อมดและก็แม่มดแม่มดก็จะอยู่ในอ่า Lucky Royale นะผมอย่าลืมไปจัดไปสุ่มกันได้ เดี๋ยวพี่ขอแต่งตัวสักครู่หนึ่งนะครับผม ถ้าน้องๆสังเกตมันจะแบบว่ามันจะเขียนว่าซ่อนเกาะและก็ซ่อนกระเป๋าไว้ด้วยนะผมทางด้านของเสื้อนั่นเองมาหล่อเท่นะผมนี่ <laughs> แต่พี่จะไปตะลุยในโหมดคนแม่นกันนะผมไป
Okay.
ตั้งแต่อัปเดตเข้ามาพี่ก็ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลยเออคนแม่นเนี่ย วันนี้ก็ขอเล่นหน่อยละกัน มาทางด้านของสุ่มนะผม
Okay.
สุ่มทีมชาวบ้านมาเออแล้วดูเหมือนว่าจะมีแบบอัปเดตใหม่แล้วนี้เป็นน้องเพนกวิน ตัวโคตรใหญ่ มาประมาณนี้ผมมาแกล้งเลยกัน <laughs> นี่เลยหนึ่งที จะคว้างคนอื่นเนาะโป๊ะไปหนึ่งที เอาไปเลยหนึ่งที <laughs> เออมันแบบว่าอัปเดตให้เล่นเนี่ย อันนี้ก็สนุกดีแล้ว <laughs> แล้วอีกสิบเอ็ดวิโอเค มาหมั่นไส้ใครก็สามารถเข้ามาปาได้นะผม <laughs> แต่ว่าระวังนะผม ระวังจะโดนเองนี่ไง มาครับผม พี่ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะผมโอ้ยมันมันกำหนดขอบเขตแล้วเนี่ย อ๋อ ทั้งหมดก็สิบเก้าคนนะผม มาครับผม เดี๋ยวพี่จะโดด อ่า โดดตรงไหนดีวะ โดดตรงไหนดีนะ เอามิมาซากิกันแล้วกันนะผม ไป เรามากับมังกรทมิฬทมิฬทมิฬ เรามากับมังกรน้ำแข็งนะผมไม่ใช่มังกรทมิฬเออไปอุ้ยข้างหน้ามีตี้หนึ่งนะครับผม จะรอดหรือเปล่า มาดูกัน จะมีปืนอะไรอะ พี่ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ย ไอ้โหมดคนแม่นอะไรเนี่ย มา อุ้ยกระเป๋าสามเลยเหรอ ปืนอะไรเนี่ย มันน่าจะไอ้ชาร์จอ่ะผมนี่นะ ยืนนิ่งก็ตายดิครับเออยิงได้ก็รีบซ้ำเลยนะครับผม มา เอาติด แล้วดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีตัวหรือเปล่าครับผม มา ปัดซ้ายไปฮึบ ไม่มีครับ เอ้ยเอ้ย โอ้โห ไม่โดน เอ้ย ไม่โดน โอ้โห จะไปไหนพ่อหนุ่ม เอาแล้ว เอาไม่วิ่งมาไหม แล้วดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนนะครับน้องๆ เฮ้ย เอ้า เพื่อนล่วงหนึ่งแล้ว นี่ไง ลอยแล้ว เอ้า เอามันน่าจะติดประตูหรือเปล่าครับผม เอาเพื่อนล่วงไปสองแล้ว นี่เลย เอ้า ไม่โดน เอ้า ไม่โดนอีก <laughs> เดี๋ยวเราขอจุกหน่อยละกันเลยเฮ้ย เอาไหนดีวะ จุกหน่อยแป๊บนึง ไม่ได้หนีนะ แค่ถอยมาตั้งหลักเออ <laughs> มาครับผม บนเขาตัวหนึ่ง นี่นะ ล้มไปซะ เอาซ้ำไม่ได้ เกินระยะ ไม่เป็นไรครับผม ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีอยู่ตี้หนึ่งครับผม ที่มิมาซากินั่นเอง เดี๋ยวพี่จะชาแลบเล่นตรงนี้แล้วกันนะครับผม มา แป๊ก แป๊ก นี่ไง แป๊ก ซ้ำเลยกัน เก็บของเหรอ เก็บของเหรอ เก็บของก็โดนดิครับอือคนรักเพื่อนก็จะประมาณนี้เนอะ <laughs> ตายตามเพื่อนไปเลย <laughs> ตายมาอยู่ด้วยกันเลยดูเหมือนว่าจะไม่มีตู้ให้ชุบนะผม ด่านโหมดคนแม่นอะไรเนี่ย ตายคือตายเลยอ่ะเออดูเหมือนว่าข้างบนจะมีนะผม อุ้ย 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 <laughs> ข้างหน้า เอาข้างหน้าไม่ใช่นะครับ โอ้ พี่ก็ลนนะครับอย่างนี้ ตื่นเต้นอ่ะเออเพิ่งเล่นครั้งแรกนะเนี่ย แล้วดูเหมือนว่าข้างบนนะผม แป๊ก โอ้โห โดนหัวเต็มๆเฮ้ยในบ้าน ในบ้านไม่ออกอ่ะ ออกมาไหม ไม่ออกนะครับ อืม ไม่ออกพี่ก็ชิ่งหน่อยละกันนี่ ไป เราชิ่งกันดีกว่าครับผม <laughs> แล้วดูเหมือนว่าวงก็ใกล้จะเข้ามานะผม สิบวิ ไปวิ่งไป แอบข้างวงไป วิธีการหลบก็ให้น้องๆแบบ วิ่งซิกแซกซิกแซกเอานะครับ <laughs> เพราะว่าถ้ามันแรงอ่ะคือต้องชาร์จใช่ไหม แล้วก็ทีนี้มันต้อง เล็งอ่ะเออ วิธีการหลบกระสุนก็ง่ายๆ แค่วิ่งซิกแซกซิกแซกกระโดดอันเนี้ย ก็ ยิงไม่โดนละเออ <laughs> แล้วดูเหมือนว่า เอ้า เอาแล้ว แป๊ก เอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดน <laughs> เห็นไหม มันวิ่งแล้วมันกระโดดยิงไม่โดนอ่ะ ว่าพี่ไม่แม่นพอ <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ข้างล่างก็มีตัวนะผม เอายิงไม่ทัน มา แป๊ก เอ้ย แป๊กนี่ตายอย่างเงี้ยนะ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือสี่ตัวนะผม เหลือสี่คนนั่นเอง
Okay.
จังหวะนี้ ตีเราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าผม เรามาดูกัน เออ ว่าแต่พี่ก็ลืมรีวิว ชุดนี้เลยนะผม โอเคมา และอันนี้ก็คือเจ้า ชุดพ่อมด ทมิฬนะ อ๋อไม่ใช่ครับผม เป็นเจ้าชุดพ่อมดใน Diamond Royale นะผม ก็อย่าลืมไปจัดไปสุ่มกันได้ มันมีแบบ บาเรียข้างหลังให้ด้วยดูดิ เท่นะเออ เอาจากวันนี้ เอ้า พี่ยังไม่ทันรีวิว ชุดใหม่เลยนะ เอ้า ชนะแล้วเหรอ <laughs> โอเคโอ้ก็ไม่เป็นไรแล้ว คือส่วนตัวพี่พี่บอกว่า มันดีนะผมเป็นชุด Diamond Royale ที่แบบว่าซ่อนทั้งเกราะแล้วก็ กระเป๋านั่นเอง น้องคนไหนสุ่มแล้วหมดไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอก พี่ด้วยนะผม พี่ก็ส่วนตัวพี่ก็สิบครั้งออกเออ มันอยู่ที่ดวงน้องๆนะครับผม สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม ใครยังไม่มีก็อย่าลืมไปจัดไปสุ่มกันได้นะผม เจ้า ชุดพ่อมดใหม่นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาก่อนนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ